เอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคน ก็วันนี้นะครับผมมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันไว้ก่อนนะครับทุกคน เรื่องการแจกรหัส Blox Fruits ของผมนะครับทุกคน รหัส Blox Fruits ที่ผมบอกว่าผมจะแจกที่ผู้ติดตามครบ 300 คนก็คือรหัส ผลคิซึเนะใช่ไหมครับผมทุกคน นั่นแหละครับทุกคน ผมจะแจกรหัสคิซึเนะผมจะแจกจริง แต่ว่า พอวันนี้ผมเนี่ย เห็นผู้ติดตามผมใกล้จะครบละ ผมก็เลยจะเข้าไปเช็ครหัสคิซึเนะครับทุกคน ผมจะเข้าไปเช็ครหัสคิซึเนะแต่ว่า รหัสผมเหมือนมันจะโดนแฮ็กครับทุกคน มันเข้ารหัสไม่ได้ มันบอกว่าคุณต้องการรีเซ็ต รหัสอะไรไม่รู้ครับทุกคน ผมก็เอาพยายามเข้ารหัสแล้วผมรู้แล้วว่า โดนแฮ็กแน่ๆ อย่างเงี้ยนะ โดนแฮ็กแน่ๆเลย ไม่งั้นก็โดนซื้อคืน ไม่งั้นก็โดนดึงคืนไปจากร้านนะครับผมทุกคน ผมก็เลยแจ้งไปทางแอดมินนะว่า รหัสโดนแฮ็กนะครับผมทุกคน ก็ต้องรอดูผลนะว่า ตอนเนี้ย รหัสมันจะได้คืนหรือเปล่า ถ้าสมมติรหัสได้คืน ผมก็จะเอามาแจกให้ทุกคนนะครับผมทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยรหัสมัน โดนแฮ็กแล้วผมก็แจ้งไปทางแอดมินเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ รอกันแต่ว่า ยังไม่ได้นะ ต้องขอโทษจริงๆ คนที่รอกันแต่ยังไม่ได้เนี่ย ผมก็เสียใจนะครับผมทุกคนที่ ผมพูดแล้วผม ไม่ได้เอามาแจกนะเพราะว่าผมก็ดูผู้ติดตามแล้วใกล้ครบ300คนแล้วนี่ แต่ว่าทำไมรหัสมันถึงเข้าไม่ได้ รหัสที่ผม ค้างสต็อกไว้เนี่ยผมเปลี่ยนรหัสหมดแล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้ล็อกอินอีเมลเพราะว่าผมจะเอามาแจกให้ทุกคน แต่ว่าเหมือนจะโดนทางร้านที่ผมซื้อมาเนี่ย เขา ดึงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า ผมก็ได้แจ้งทางร้านไปแล้วนะ ทางร้านเขาก็บอกกับผมมาว่า ทางร้านเนี่ยไม่ได้ดึงคืน แล้วเขาก็ให้ผมเช็คนะ ผมก็เอ้าทางร้านก็ไม่ได้ดึงคืนจริงๆนะ เพราะว่า รหัสในสต็อกที่เขาให้ผมเช็คเนี่ยคือไม่มี ไอ้รหัสเป็นรหัสของผมเลยนะครับผมทุกคน ก็เลยว่าเอ้า แปลว่า มันต้องโดนแฮ็กจากใครสักคนหนึ่งหรือว่า รหัสของผมเนี่ยมันต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ก็โดนแบนนะครับผมทุกคน เพราะว่าผมไม่สามารถเข้ารหัสนั้นได้เลยนะ ผมก็เสียใจมาก แต่ถ้าสมมติผมไม่ได้รหัสคืนจริงๆเนี่ย ผมจะ ซื้ออันใหม่มาแจกให้ทุกคนนะครับทุกคนก็ ขอให้ทุกคนรอไปอีกนิดนึงก่อนนะครับผมทุกคนถ้าผลมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกมาแจ้งให้ทุกคนฟังอีกทีนึงนะครับผมทุกคน ก็ต้องขอโทษที่ทุกคนจริงๆที่ ทำให้ทุกคนรอแต่ว่า ไม่ได้แจกนะครับผมทุกคน <coughs> แล้วผมจะ บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า ผมน่ะ เอารหัสคืนมาไม่ได้ ผมจะซื้อ อันใหม่ จะซื้อรหัส ไม่โมจิตื่นก็คิซึเนะ มาแจกให้ทุกคน ให้ทุกคนคอมเมนต์ไว้นะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้รหัสคิซึเนะหรือโมจิตื่นนะ แล้วก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ก็ใครที่อยากได้ก็ กดตามไว้แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับว่า อยากจะได้โมจิหรือคิซึเนะนะถ้าสมมติผมไม่ได้รหัสคิซึเนะคืนจริงๆนะครับผม ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ทุกคนรอนะครับผมทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ